เนาะท่านผู้ชม แม่เฒ่าเพิ่นกำลังสิไขเข้าไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะ แม่เฒ่าเคยคิดว่าสิมีคนมาสร้างหอสร้างเฮือนให้แม่เฒ่าแบบนี้บ่
จังไว้
เนาะท่านผู้ชม <laughs> น้ำตาออก ดีใจเนาะแม่เฒ่าเนาะ เนาะ เนาะ
เจ้า
ก็สิประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชม สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่กับทางแม่เฒ่าแหนเพิ่นเนาะ แม่เฒ่าสบายดีกล้องนะ
แบบนี้นำลูกนำหลาน
<laughs> สบายดีท่านผู้ชมว่าซั่นนะ
สบายดีท่านผู้ชม นำลูกนำหลาน แม่เฒ่า
เนาะ ท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เฮาอยู่ที่เฮือนหลังเก่าของทางแม่เฒ่าแหนเนาะนี่ เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งเฮือนของแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ นี่ หลังคาคือหักหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเฮือนหลังเก่าของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คือหลังคานี่ก็หักหมดแล้ว ก็ด้วยเหตุนี้เนาะท่านผู้ชม ผู้ใจบุญหลายๆ ท่านเนาะ อยู่ในนี่แหละเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิอ่านเนาะว่ามีไผแด่ เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นสงสาร เพิ่นก็เลยส่งเงินจำนวนนี้มาเนาะ มาให้สร้างเฮือนหลังใหม่ให้กับทางแม่เฒ่าแหน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเนาะ ไปเบิ่งเฮือนหลังใหม่ของแม่เฒ่าแหนเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ แม่เฒ่าได้เห็นทางในเฮือนแล้ว แม่เฒ่าได้เข้าไปในเฮือนหลังนั้นแล้ว
บ่ได้เข้า
เนาะท่านผู้ชม แม่เฒ่าเพิ่นยังบ่ทันได้เห็นทางในเฮือนเพิ่นเทื่อเนาะว่าเป็นแนวใด บ่าวดำเองก็ยังบ่ทันได้เห็นเนาะ เพราะว่านายช่างเพิ่นหากะแปลงแล้ว แล้วก็เฮาก็เลยเอากระแจใส่ปะไว้ก่อน แล้วก็มื้อนี้เนาะ จิพาทางแม่เฒ่าเพิ่นไปเบิ่งเฮือนหลังใหม่ของเพิ่นเนาะว่าสิเป็นแนวใด เพิ่นสิมักหรือบ่มัก แล้วก็เพิ่นสิดีใจส่ำใดเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เฮาก็พาแม่เฒ่าเพิ่นมาฮอดเฮือนหลังใหม่ของเพิ่นแล้วเนาะ เบิ่งทางนอกก่อนบ่แม่เฒ่า เลียบเบิ่งเลย แม่เฒ่าไปเลย เลียบเบิ่งเลยแม่เฒ่า เฮือนแม่เฒ่าและหลังนี้นะ บ่แม่นเฮือนไผละ เป็นแนวใด
ยังดียังงาม
ตอนนี้แม่นไม้ฝาเรือเนาะพี่น้อง ปะไว้ทางในบ่ได้เมี้ยนเทื่อ นะ ประตูอยู่ทางนี้นะท่านผู้ชมมีอันจับอันนั้นเนาะ นี่ตอนนี้เป็นอันจับในสร้างเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็ใส่กระแจคักแน่เนาะ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลายอ้าว เฮามอบกระแจให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นแล้วเนาะ
เขาก็ใจลูกน้ำลาน
ให้แม่เฒ่าเพิ่นไขไปเบิ่งเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ
ลูกหลานมันเฮ็ดเม็ดเฒ่าเอาเฮือนไม่ เท่านี้ มื้อนี้มื้ออื่นมื้อก็บ่ได้เข้ามาได้อยู่เฮือนใหม่
โอ้ยโดย
แต่ว่ามัน
แม่เฒ่าไขเข้าไปเบิ่งทางในเลยบัดนี้น่ะ
ที่
ไขเข้าไปเบิ่งทางในเลย
วันชุกก็จึง
อ่า
ใน เข้าในอยู่เฮือนใหม่นี่
นะท่านผู้ชม แม่เฒ่าเพิ่นกำลังสิไขเข้าไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะ ว้าว นะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเฮือนไม้ของทางแม่เฒ่าแห่น เป็นได้แม่เฒ่ามักบ่เฮือนหลังนี้
ก็ยังมักลูกเอ้ยสบายดี
มัก
ลูกหลานก็ยังเฮ็ดแม่เฒ่าเอาเฮือน
นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นทางในเฮือนของทางแม่เฒ่าแห่นเนาะ นี่ หลังคานี่ก็เป็นหลังคาสังกะสีอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ทั้งหมดนี่คือไม้เหลี่ยมหมดเนาะพี่น้องไม้เหลี่ยมไม้ที่เราสั่งมาจาก โรงงานเนาะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นพื้นฟากเนาะ พื้นฟากตัวนี้ก็กว้างเติบเนาะพี่น้องนอนได้สบายเนาะ แล้วก็ทั้งลุ่มนี่สิเป็นบอนที่ว่าไว้สำหรับกินข้าวกินน้ำเพราะว่าเฮือนของชนเผ่ากะมุเฮาก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะ แล้วก็ ไว้เป็นบอนดังไฟดังนั้นใส่น้ำใส่เอ้ยแม่งก็สิอยู่ลุ่มแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
คือเฮ็ดของอัน กะมุเฮ็ดแบบนี้แหละ
เฮ็ดของกะมุนี่มันเฮ็ดแนวนี้เนาะเฮือนเนาะ
เฮ็ดแบบนี้แหละ
นะท่านผู้ชมเวลาปลุกเฮือนนี่ก็เฮาก็ปลุกตามใจผู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า เพื่อนก็ตามใจเฮ็ด ก็จะได้ค่อยจะเอา
แม่เฒ่า ดีใจบ่
ก็ดีแล้วว่า
<laughs> ก็ดีแล้วว่า
เป็นหยัง
แม่เฒ่าก็เฮ็ดแบบมันดีใจ <laughs> ดีใจก็หรือว่าดีใจโพดอ่ะ
ยังดีใจพูดอัน
ดีใจโพดเนาะ
แม่เฒ่าอยู่อันเฮือนเก่าโอ้ก็ยังบ่ดีลูกมา
ดีใจโพดจนเว้ายังบ่ออก <laughs>
มันนี่ลูกมาเห็นอันเฮือนเก่าอยากให้ ย้อนเฮือนบ่ดี อันนี้ลูกก็เฮ็ดดีเฮ็ดแม่เฒ่าเอาเฮือนใหม่
แม่เฒ่า เฮือนอันนี้นี่บ่แม่นลูกเป็นคนเฮ็ดเด้อ ผู้ใจบุญเขาเจ้าเฮ็ดให้บ่แม่นของลูกเด้
เจ้าก็แม่น
ลูกเป็นผู้สื่อสารเป็นผู้อยู่กลางซื่อๆ
ก็แม่นแล้ว
เป็นผู้นำมาให้แม่เฒ่าซื่อๆบ่แม่นของลูกเดี๋ยวลูกสิบอกดอกว่าคนที่ว่าเขาเจ้าสร้างเฮือนผู้ใจบุญที่ว่าเพิ่นสร้างเฮือนให้แม่เฒ่าหั่นแม่นไผเนาะ
อืม
เดี๋ยวเฮาออกมาทางนอกนะแม่เฒ่า ออกมาอยู่ทางนอกเนาะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เฮาสิมาแจ้งรายชื่อของผู้ใจบุญทั้งหลายเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้บริจาคมาเนาะ นี่ ข้าพเจ้าก็ได้จดไว้นี่ละ ก็มีหลายๆ ท่านเนาะท่านผู้ชม ก็สำหรับผู้ใจบุญเนาะ ที่ว่าบริจาคในการสร้างเฮือนให้กับแม่เฒ่าครั้งนี้ก็มีหลายๆ ท่านเนาะ ผู้ที่หนึ่งเนาะ ก็คือเป็นแม่แพม แก้วประเสริฐเนาะ จำนวนอยู่ 200 ดอลลาร์ ผู้ที่สอง แม่แก้ว วิมงคล จำนวนอยู่ 100 ดอลลาร์ ผู้ที่สาม แม่แสงอรุณ นวลทลาสี จำนวนอยู่ 230 ดอลลาร์ ผู้ที่สี่ แม่แสงทิพย์ แก้วหาวง จำนวน 110 ดอลลาร์ ผู้ที่ห้า แม่จินตนา สอนทวิไล จำนวนอยู่ 100 ดอลลาร์ ผู้ที่หก แม่บุญยัง แมทจิตทร จำนวนอยู่ 100 ดอลลาร์ ผู้ที่เจ็ด เอื้อยกุหลาบทอง ไชยพร จำนวนอยู่ 130 ดอลลาร์ ผู้ที่แปด เอื้อยแพร จำนวนอยู่ 50 ดอลลาร์ ผู้ที่เก้า อ้ายขุนเทือง สุริยะไซ จำนวนอยู่ 30 ดอลลาร์ ผู้ที่ 10 นางแสงเทียน นวลทลาสี จำนวนอยู่ 50 ดอลลาร์ ผู้ที่ 11 เอื้อยผอง มณีวรรณ จำนวนอยู่ 50 ดอลลาร์ ผู้ที่ 12 แม่ตู้จัน จันทวงศ์ จำนวนอยู่ 50 ดอลลาร์เนาะพี่น้อง ก็ถ้าหากว่าอ่านผิดบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ จำนวนทั้งหมดที่ว่ารวบรวมได้ก็คือ 1,200 ดอลลาร์เนาะ เป็นแม่แพมเป็นคนรวบรวมแล้วก็ส่งมาให้ทางบ่าวดำเนาะ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็งบที่เฮาใช้จ่ายไปในการสร้างเฮือนหลังนี้เนาะ เฮานำไปซื้อไม้หั่น คิวหนึ่ง 2,400,000 กีบเนาะพี่น้อง แต่ว่าไม้หั่นยังเหลืออยู่เฮือนบ่าวดำหั่นน้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิฮักษาปะไว้ไปเฮ็ดหลังใหม่ต่อเนาะ ไม้หั่นยังเหลือเนาะพี่น้อง ไม้ยังบ่ทันหมด เหลือประมาณเก้าเหลี่ยม 10 เหลี่ยมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม้หั่นคิวหนึ่ง 2,400,000 เนาะ เฮานำมาเฮ็ดเฮือนนี่ แล้วก็มีสังกะสีหั่นอีกจำนวนหนึ่งเนาะ นี่ ตัวนี้เป็นบิลที่ว่าซื้อสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เฮาซื้อสังกะสีอยู่ 22 แผ่นเนาะ แผ่นหนึ่ง 30,000 กีบ รวมกันก็เป็น 660,000 กีบเนาะ แล้วก็มีเหล็กตะปูเนาะ รวมกันทั้งหมดก็เป็น 696,000 กีบเนาะพี่น้อง แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเนาะที่ว่าเฮาบ่สามารถจดบันทึกไว้ได้หมดเนาะ เป็นไม้เป็นแม่นหยังนี่ คือเสาทุกสิ่งทุกอย่างนี่เฮาก็ได้ซื้อหมดเนาะ แต่ว่าเฮาบ่สามารถสิ <laughs> บันทึกรายละเอียดไว้หมดได้ละเอียดปานนั้นเนาะ ก็มีแต่หากบ่ละเอียดพอปานใดเนาะ เท่าที่ข้าพเจ้าได้จดไว้ เดี๋ยวสิขึ้นให้เนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ยอดบริจาคทั้งหมดเนาะ ที่ว่าทางแม่แพมเพิ่นได้รวบรวมมาให้เนาะ ก็คือ 1,200 ดอลลาร์ แตกเป็นเงินกีบเนาะ ก็สิได้อยู่ 11,232,000 กีบเนาะ แล้วก็เฮาใช้ไปในการสร้างเฮือนหลังนี้แม่น 5,789,000 กีบเนาะพี่น้อง เงินของเฮาที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้เนาะ ก็คือ 5,443,000 กีบเนาะพี่น้อง เงินส่วนที่เหลืออยู่นี่ ทางแม่แพมเนาะ เพิ่นได้แนะนำว่าให้ไปสร้างเฮือนอีกหลังหนึ่งให้กับแม่ตู้อีกคนหนึ่งเนาะ เฮาก็สิได้เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกหั้นแหละ แล้วก็บัดนี้เนาะ ให้ทางแม่เฒ่าแห่นเฮานี่ขอบอกขอบใจผู้ใจบุญเพิ่น แล้วก็อวยไซให้พรเพิ่นนะ ที่ว่าเพิ่นมาสร้างหอสร้างเฮือนให้กับทางแม่เฒ่าได้อยู่ได้นอนนี่ ขอบใจเพิ่นแหน่
ขอบใจ
เว้าเบิ่งกล้องพี้ เบิ่งกล้องแล้วก็ขอบใจ แล้วก็ยิ้มเด้ ยิ้มงามๆ พอให้เพิ่นดีใจนะ
ขอบใจนำลูกนำหลาน ก็นั่นขอบอกขอบใจ
เบิ่งกล้อง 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 เบิ่งพี้ เบิ่งพี้
<laughs> ก็ยังเฮ็ดแม่เฒ่าเอาเฮือนก็ได้เฮือนใหม่ แล้วนี่ก็มาได้เข้ามาในอยู่ มันบ่สบายหมู่ แม่นมื้อแม่นวัน
อ๋อ เนาะ
ถ้าแต่วันศุกร์ก็จะเอาเครื่องเอามันยังมาเข้าให้
อ๋อ เนาะ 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 ท่านผู้ชม ก็คือดังที่แม่เฒ่าเพิ่นได้เว้าไปเนาะ มื้อนี้ค่ำบ่ได้ย้ายเนาะ แล้วก็มื้ออื่นก็ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อฮือก็ค่ำอีกเนาะ เป็นมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันอังคาร มื้ออื่นวันพุธค่ำ มื้อฮือวันพฤหัสค่ำ เป็นมื้อหนึ่งเนาะ มื้อวันศุกร์จึงสิย้ายเข้ามาอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่แม่เฒ่า
แม่นว่า
อ๋อ เนาะ
ยกย้าย ยกย้ายมื้อวันศุกร์
อ๋อ เนาะ เดี๋ยววันศุกร์เฮาสิพยายามมาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งตึมเนาะ เกี่ยวกับการย้ายมาอยู่เฮือนหลังนี้เนาะ ของทางแม่เฒ่าแห่นเพิ่น อีกตึมเทื่อหนึ่งแม่เฒ่า ขอบใจเพิ่นแล้วก็อวยพรเพิ่นคักๆ งามๆ แล้วก็แม่เฒ่าก็ยิ้มเด้อ แม่เฒ่าดีใจแล้วแม่เฒ่าเฮ็ดแบบพยายามบ่ให้มันดีใจออกมา บ่อยากให้เพิ่นเห็นนั่นน่ะ
สบายดี อวยพรนำลูกนำหลานเอ้ย
<laughs> บ่อาย บ่อายแม่เฒ่า ขอบใจเพิ่น ขอบใจเด้อ ผู้ใจบุญที่สร้างเฮือนให้นี่
เฮ็ดสร้างแม่เฒ่าเอาเฮือนใหม่
เดี๋ยวเว้าตามลูกเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ ท่านผู้ใจบุญ ว่าซี้
ขอบใจหลาย
ๆ ท่านผู้ใจบุญ
ท่านผู้ใจบุญนำลูกนำหลานเอา
ที่สร้างหอสร้างเฮือนให้กับแม่เฒ่า ว่าซี้ <laughs> เอานะท่านผู้ชม ก็ด้วยสิว่าแนวใด เป็นนิสัยของคนบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นคนที่ว่าเขินๆ อายๆ เนาะ เว้าบ่เก่ง สังเกตจากสีหน้าเพิ่นนี่เนาะท่านผู้ชม เพิ่นยิ้มตลอดเนี่ย แต่หากเพิ่นหากบ่กล้าเบิ่งกล้องเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นอายกล้อง มันแนวใด ว่าเฮาก็บ่ช่างสิว่าเนาะ แต่ก็ดีใจเนาะ แม่เฒ่าเคยคิดว่าสิมีคนมาสร้างหอสร้างเฮือนให้แม่เฒ่าแบบนี้บ่
จังหวะ
นะท่านผู้ชม <laughs> น้ำตาออก ดีใจเนาะแม่เฒ่าเนาะ เนาะ เนาะ
เจ้า
ก็สิประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชม นะท่านผู้ชม ก็สิประมาณนั้นเนาะ สำหรับคลิปโตที่ว่าเฮาได้มามอบเฮือนให้กับทางแม่เฒ่าแห่นเนาะ บัดนี้นี่ เฮือนหลังนี้นี่เป็นของแม่เฒ่าแล้ว แม่เฒ่าสิเฮ็ดแนวใด สิอันนั้นแนวใด สิบัวระบัดแนวใด สิฮักษาแนวใด สิต่อเติมเพิ่มแนวใดก็สุดแล้วแต่แม่เฒ่า เฮือนหลังนี้เป็นของแม่เฒ่าแล้ว ลูกหลานก็ได้มามอบให้แล้ว เป็นตัวแทนมามอบให้ทางแม่เฒ่าแล้ว ผู้ใจบุญที่เพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้เพิ่นก็ฮับฮู้แล้วว่าเฮือนหลังนี้นี่เป็นของแม่เฒ่าแล้ว เฮาได้เฮ็ดสำเร็จตามภารกิจที่ว่าทางผู้ใจบุญเพิ่นมอบหมายให้แล้วเนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชม ก็ข้าพเจ้าเนาะ ในนามที่ว่าเป็นสะพานบุญเนาะ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหลายๆ ท่านเนาะ ที่ว่าช่วยกันสมทบทุนมาผู้ละเล็กผู้ละน้อย จนเฮือนหลังนี้เนาะ สำเร็จไปด้วยดี เฮาใช้เวลานับตั้งแต่มื้อที่ว่าเฮาเริ่มกะเกียม 2-3 อาทิตย์เนาะพี่น้อง ก็คือดังที่บอกไป มันมาติดปัญหาอยู่ที่ไม้เหลี่ยม เฮือนหลังนี้ก็เลยว่าแล้วช้ากว่าที่เฮาคิดไว้หลายเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆ เนาะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เนาะ ก็คือต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญอีกตื่มเทื่อหนึ่งเนาะ ที่ว่าช่วยสนับสนุน จนตอนนี้แม่เฒ่าเพิ่นมีเฮือนหลังใหม่ให้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันอยู่ได้เทื่อเนาะ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะ ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะ มี สุขภาพแข็งแฮง พลานามัยสมบูรณ์เนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะ เดินทางบกก็ขอให้ได้เงินบาท ไปทางอากาศก็ขอให้ได้เงินดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ที่ว่าช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนมาในครั้งนี้เนาะ ขอขอบใจหลายๆ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางบ่าวดำกับทางแม่เฒ่าแห่นก็สิได้ขอโจะขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากท่านผู้ชมช่วยติดตามให้กำลังใจด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี แม่เฒ่าสบายดีเพิ่นเด้
สบายดี
สบายดีเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพิ่นเด้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>